เอ็นหมูปลาระเบิด
อ๋อระเบิดปลาโอ้ยอันนี้ใช้ของยี่ห้ออะไรเนี่ยไหนขอดูหน่อยได้ไหมเนี่ย มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
อร่อยครับ บ่อยครับอร่อย
บ่อยอร่อยใช่ไหมครับโอเคบอกได้คำเดียวเลยคืออร่อย
ใช่
อันนี้เป็นทอดมันใช่ไหมสีแดงๆเนี่ย
ปลาระเบิด
ปลาระเบิดนะอ๋อ
นี่เป็นก็
ครับผม แหมสีเหมือนทอดมันเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่หน้าหมู่บ้านมั่งมีครับผมเดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านลูกชิ้นทอดครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับคุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม อ้าวกำลังทอดกันเลยนะสวัสดีคุณพ่อค้าครับ กำลังทอดเลย ขายยังไงนะครับคุณพ่อค้า
5 บาท 10 บาท 20
5 บาท 10 บาท 20นะครับอ๋อ ยอดเลยทีเดียว น่ารับประทานเลย คุณพ่อค้าขายตรงนี้ทุกวันไหมครับ
วันครับ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ช่วงนี้4 โมงครับถึง 4 ทุ่ม
4 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับโอ้สุดยอดเลยทีเดียว นี่ครับผมลูกชิ้น อันนี้เป็นทอดมันใช่ไหมสีแดงๆนี่
ปลาระเบิด
ปลาระเบิดนะอ๋อ
นี่เป็นก็
ครับผม แหมสีเหมือนทอดมันเลยนะ โอ้ โอเค น่ารับประทานเลยทีเดียว ทางร้านก็มีแตงกวาด้วยนะ
นี่ครับ
มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรนะมะขามหรือว่าอะไรฮะ
เป็นน้ำจิ้มจากทางร้านนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ไข่
คุณพ่อค้าครับเดี๋ยวแนะนำผมหน่อยนะฮะตัวนี้เป็นอะไร
นี่ไส้กรอกนี่ไข่ต้ม
ไข่นกกระทานะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ 10 บาท
10 บาทนะ
ฟันลมควันปลาฟู
เท่าไหร่ครับผม
ไม้10 บาท
10 บาทนะ
เบคอน 20
อ๋อเบคอน20
ลูกไข่5 บาท
อ๋อนี่มีอะไรบ้างเนี่ยสีชมพูเนี่ย
มีหมูมีนมเนย
อ่าฮะ
ยาแฮมยาพริกอันนี้ไม่
แล้วผม
เอ็นหมูปลาระเบิดปลา
อ๋อระเบิดปลาโอ้ยอันนี้ใช้ของยี่ห้ออะไรเนี่ยไหนขอดูหน่อยได้ไหมเนี่ยนี่ พ่อค้าเดี๋ยวผมเอาเนี่ยลูกชิ้นหนึ่งอัน แล้วก็ นี่ แล้วก็เนี่ยในสีชมพูนี่
นม
ครับผม แล้วก็ เอาเนี่ยอีกอันหนึ่ง
ปลา
ปลาโอเค อ๋อต้องบ้างก่อนนะ ครับผม ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวสอบถามหน่อยอย่างนี้ขายวันหนึ่งเราได้กำไรวันประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็ ถ้าหมดก็1,200ถ้าไม่หมดก็700-800
700-800โอเค
แต่ถ้าหมดเลยก็1,200
หมดเลย1,200นะโอเคพออยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้อะ
ได้นะ คุณพ่อค้านี่อย่างนี้ไอ้หม้อนี่เบอร์อะไรครับเนี่ย
ได้เบอร์32
เบอร์32นะ
เบอร์ใหญ่สุดละ
เบอร์ใหญ่สุดแล้วแล้วน้ำมันเราใช้ประมาณวันละกี่โลอะยอดประมาณนี้
2 โล
ประมาณ2 โลใช่ไหมฮะครับผม แล้วแก๊สใช้ได้หลายวันไหมครับถังหนึ่ง
ได้3 วัน
3 วันนะเป็นปิกนิกหรือว่าถังใหญ่ฮะ
ฟินิก
ปิกนิกนะโอเค กำลังทอดกันเลยเหลือง คุณพ่อค้าครับหม้อนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ300 กว่าบาท
300 กว่าบาทนะโอเค โอ้ยเหลืองน่ารับประทานกันเลยทีเดียวน้ำมันก็ใหม่ๆเลยนะครับ ครับผมเรียบร้อยของเรามีน้ำจิ้มกี่อย่างครับเนี่ย
อย่างเดียว
อย่างเดียวนะ โอเคแล้วก็มีผักด้วย โอเคผมได้แล้วขอบคุณมากครับผม คุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อยอร่อยใช่ไหมครับโอเคบอกได้คำเดียวเลยคืออร่อยครับผมขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับผม ครับคุณพ่อค้าครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณที่ให้มาถ่ายนะครับขอให้ขายได้ดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องอาหลงฟู้ดดี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับลูกชิ้นทอด5 บาทครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม